วันนี้ทนายกระดูกเหล็กนะคะก็พาผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าของที่ดินบนเกาะล้านค่ะเข้าแจ้งความนะคะกับเสี่ยบอยพัทยาหลังไปอ้างชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผบ.ตร.ค่ะบุกรุกที่ดิน1ไร่พร้อมกับข่มขู่นะคะหลังคดีไม่คืบค่ะ วันนี้ทนายอนันต์ชัยชัยเดชพร้อมด้วยนายก้องภพวรานุชิตกุลค่ะและนางสาวชลิดารังสิกุลผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าของที่ดินบนเกาะล้านหมู่ที่7ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยาเพื่อดำเนินคดีกับนายวีระนาทรัพย์หรือว่าเสี่ยบอยนะคะผู้มีอิทธิพลในเมืองพัทยาที่เคยมีข่าวนะคะเกี่ยวข้องกับวลีเป้รักผู้การเท่าไหร่กับพวกในข้อหาร่วมกันบุกรุกทำให้เสียทรัพย์และลักทรัพย์ ทั้งนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2566 ค่ะนายก้องภพและนางสาวชลิดาผู้รับมอบอำนาจทราบว่ามีผู้บุกรุกที่ดินบนเกาะล้านจึงได้เดินทางไปที่เกาะล้านซึ่งเป็นที่ดินพิพาทไปพบมีผู้บุกรุกจริงค่ะโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดจึงได้เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยากับร้อยตำรวจโทกิตติพงศ์พนักงานสอบสวนไว้เบื้องต้น ต่อมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 67 ค่ะก็ไปตรวจที่ดินแปลงพิพาทอีกครั้งนะคะพบว่ามีการนำรถแบ็คโฮเข้าไปปรับไถหน้าดินจนเกลี้ยงเลยมีการทุบกำแพงรั้วแล้วก็ก่อรั้วกำแพงเพิ่มเติมให้สูงขึ้นมีการติดป้ายห้ามบุกรุกด้วยค่ะและก็ยังตัดทำลายต้นไม้ออกทั้งหมด ซึ่งคนงานเนี่ยโทรไปหาเสี่ยบอยภายหลังเสี่ยบอยมาถึงที่ดินพิพาทนะคะมาอ้างตัวว่าเป็นผู้กระทำการดังกล่าวทั้งหมดเองเลยดังนั้นวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจึงมาแจ้งความเพิ่มเติมว่าบุคคลที่บุกรุกที่ดินดังกล่าวก็คือเสี่ยบอยกับพวกค่ะ จนกระทั่งเมื่อวานนี้นายก้องภพนางสาวชลิดาเดินทางไปที่ที่ดินพิพาทอีกครั้งแล้วก็พบว่ามีการสร้างอาคารทรงสี่เหลี่ยมสีขาวบนที่ดินใกล้ๆกับบ้านทรงไทย ซึ่งเป็นของเจ้าของที่ดินสร้างไว้นานแล้วกว่า10 ปีโดยที่มีรั้วล้อมรอบ ซึ่งนายก้องภพเนี่ยบอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นคนบนเกาะล้านบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเสี่ยบอยมีคนอยู่เบื้องหลังนะคะเป็นนายตำรวจใหญ่ค่ะนายพลอักษรย่อต่อเต่ามาอีกแล้วค่ะที่กำลังมีข้อพิพาทกับบิ๊กโจ๊กในขณะนี้แต่ไม่ทราบว่าจริงหรือไม่จึงอยากให้สื่อเนี่ยช่วยถามบิ๊กตำรวจนายนี้ให้ด้วยค่ะ ขณะที่ร้อยตำรวจเอกกิติพงศ์นะคะแถลงกันรองสารวัตรสอบสวนเปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ขอให้เวลาเจ้าหน้าที่ทำงานก่อน ขณะที่ทนายอนันต์ชัยนะคะก็กล่าวปิดท้ายบอกว่าคดีนี้ที่ตนสนใจเพราะมีชื่อของนายบอยซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในพัทยาและนายตำรวจใหญ่นายพลอักษรย่อตอเต่าค่ะจึงสนใจเป็นพิเศษแล้วก็อยากฝากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นตำรวจเทศบาลเมืองพัทยาถ้าลูกความผมไม่ได้รับความเป็นธรรมนะผมก็พร้อมจะรื้อเกาะล้านทั้งเกาะได้เช่นเดียวกันนะฝากไว้ให้คิดผมคนพูดจริงทำจริงขออย่างเดียวอย่าเข้าข้างคนผิดจึงได้มาติดตามคดีนี้แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับนายบอยหรือนายวีระกับพวกเพิ่มเติมในข้อหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และลักทรัพย์จะใช้เวลา7วันนะคะแล้วก็ขอให้พนักงานสอบสวนทำการยึดรถแบ็คโฮเรือเจ็ตสกีบ้านสีขาวเป็นของกลางไว้ด้วยค่ะ